นี่อาทิตย์นี้เรากลับบ้านกันมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ขับรถจากหาดใหญ่ กลับมาตรังก็เลยแวะซื้อ แหน่ของสับปะรด จะมาลงที่สวนหน่อย อันนี้น่าจะ มัดละ10แง่ง วันนี้เราจะมาลง 20 แง่งกันค่ะที่สวน นี้เราจะมาลง ต้นสับปะรดกัน พอดีว่าได้พันธุ์มาจากข้างทาง
ตาเวียหายนี่สับปะรดนี่
ที่สับปะรดพันธุ์อะไรนะ
ปัตตาเวีย
สับปะรดปัตตาเวีย ปัตตาเวีย อันนี้ได้มาระหว่างทางพัทลุง ซื้อมาประมาณ20แง่ง เอามาลงกันนะคะวันนี้ ระยะปลูกกว่าจะได้กินลูกก็เกือบปีค่ะ ปีหนึ่ง
เห็นไหมแบบนั้น
อันนี้มาปลูก
พ่อบอกให้ปลูกเข้าเนี่ยประมาณนี้
อะไรนะ
พ่อบอกให้ลงดินประมาณนี้
อ๋อ ระยะขุดแล้วก็ฝังลงดินประมาณนี้ อันนี้เราเริ่มปลูกปลายเดือนตุลาก็นู่นค่ะ ปลายเดือนตุลาปีหน้า ปี65ไว้มารอดูผลอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เย่
ระยะห่างระหว่างต้นก็สักประมาณ3 ฟุต อันนี้เราจะปลูกเป็นแนว ปลูกตามร่องที่ว่าง
เหลือเฟือแล้ว
อันนี้การดูแลไงไม่ต้องดูแลอะไรเลยใช่ไหมพ่อหรือว่า
เกือบไม่ต้องดูแล
ปลูกทิ้งได้เลย ไม่ต้องดูแลเยอะ
ปลูกครั้งแรกใหญ่มันตายแล้วก็มันไปของมันเอง
ก็ดูแลช่วงแรกก่อน
สำคัญช่วงแรก
อันนี้ที่เราซื้อมาราคา มัดละเท่าไหร่นะพ่อ มัดละ10แง่ง
25 บาท
25 บาทก็ตกอันละ2.50 บาท ปกติซื้อกินอยู่ลูกนึงก็ประมาณสัก
50 บาท
โอ้50อยู่นะคะ
50-60 บาทลูกนึง
อันนี้เราก็ได้มาด้วยต้นทุนต้นละ2.50
ไป โล
บาท
โลประมาณ20 บาท
รอ1 ปี
เมื่อก่อนโล 20ตอนนี้ไม่รู้นะ
ได้กิน เห็นวันก่อนแม่ว่าซื้อมาลูกนึงสัก35 บาทที่ซื้อมาทำแกง
ไม่รู้ขนาด
อันนี้ปัตตาเวียแต่มันไม่ได้เป็นพันแก้วใช่ไหมหรือว่า
ปัตตรสมีแก้วทั้งนั้นแหละ
อ๋อ ปัตตาเวีย ปัตตาเวียพันเนื้อเป็นแก้ว
แก้วไม่แก้วมันอยู่ที่ลูกไม่ใช่มันเป็นทุกลูก
อ๋อ มาลุ้นอีกทีนึงนะคะ วันนี้
แรงก็คือมันหวานทั้งนั้นเนี่ย
เราได้กำลังคนปลูก2 คน พ่อเป็นคนขุด พี่หนึ่งช่วย ลงต้นค่ะ วันนี้บรรยากาศเรามาเริ่มลง5 โมงกว่าแล้ว เกือบ6 โมงมันก็เลย ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่ใช้เวลาปลูกไม่นานนะคะ เดี๋ยวไว้ ได้กินลูกปีหน้าเดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนึง <laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าปลูกนึกว่าใช้เวลาไม่กี่เดือนเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกับว่าโหแค่ปลูกสับปะรดนี้เป็นปีเนี่ยกว่าจะได้กินแต่ละลูก นึกว่าเป็นพืชโตไว ไม่เป็นไรปีหนึ่งเดี๋ยวแป๊บๆได้กิน ครั้งก่อนที่มาถ่ายครั้งที่แล้วตอนนั้นสวนยัง รกเลย แต่พอดีพ่อก็ มาเคลียร์พื้นที่ตัดหญ้าเตียนหน่อย ก็รกน้อยกว่าเดิม ดูแลง่ายขึ้นค่ะ รอบนี้เรามาเราก็ได้มาเก็บเมื่อกี้เป็นฝรั่งได้อยู่ประมาณสัก 4-5 ลูก แต่รอบนี้ลูกเล็กหน่อยพอดีต้นมันเล็กอยู่แล้วก็มันออกหลายผล ลูกมันก็เลยไม่ได้โตเต็มที่มาก แต่เดี๋ยวไว้กลับไปปอกกินที่บ้านแล้วเดี๋ยว จะถ่าย วิดีโอมาให้ดูพันธุ์หงเป่าซือนะคะ
รสชาติดีที่
นี่เมื่อกี้ที่เก็บ นี่ ได้มา5 ลูกน้อยๆ
กิน
พ่อบอกว่ามันเป็นพันธุ์หงเป่าซือเป็นของไต้หวัน
ขายกล้ามันขายกล้า
ป อกข้างในมันจะแบบเนื้อแบบ แดงๆอ่อนๆหวานๆ
ในอตกบ้านเรามันขาย กิ่งหนึ่ง450
นี่นะคะ ลูกไม่ใหญ่มากครั้งที่แล้วเราได้ลูกใหญ่เลยอะแต่ว่า ครั้งที่แล้วได้ลูกใหญ่แต่ว่าเก็บไม่ทัน เน่าไปครึ่งหนึ่ง ภาพมันเริ่มไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันแสงมันน้อยอะค่ะ ถือว่าเป็นการเก็บบรรยากาศแล้วกันเนาะ อันนี้มาดูตอนลงต้น แล้วก็ขุ
3
ดลงไปประมาณสัก ครึ่งสักเท่าไหร่ได้ไม่ถึงครึ่งไม้บรรทัดอะเนี่ย กะไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็ใส่ไปสักประมาณ อันนี้ ที่ลง ต้นสับปะรดไปแล้วนะคะนี้สักประมาณ10ต้น นี่เนาะ
หอม ที่เขาทำมา
อันนี้เพิ่งเริ่มลงเดี๋ยวพ่อบอกว่าต้องเอา น้ำมารด วันแรกก็รดน้ำไปก่อน
ที่เขาเรียกทำขนมไส้เปลือกไส้เปลือกก็คือไงบอนบ้านเราเรียกว่าบอนแต่บอนมันมีหลายพันธุ์ บอนหอม ที่เขาทำเกายุก บอนหอม
อ๋อเก่ายุกกันบอลหอมด้วยเหรอ
ใช่
ก็คือบอนหอมก็คือไอ้เผือกหอมที่เรากินไอ้เปี๊ยะซอยเก้าว่าแหละเนาะ
เปี้ยอะไร เปลือกเขาบอกไส้เผือก
จ้ะ นี่เมื่อกี้ต้นที่พ่อว่าคือต้นนี้คือคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แถวนี้เขาเรียกบอนหอมแต่มันก็คือเผือกหอมที่ว่าเขามาทำขนมอะไส้เผือกหอม พวกขนมต่างๆ
ต้นใหญ่มากเลย
เอ้ยเกะกะเสียจริงๆ นี่มาให้ดูภาพมันจะนี่แล้วไง มันจะไม่ค่อยชัดเนาะ
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะคะ โอเค เดี๋ยว
เจอกันคลิปหน้าเจอกันพรุ่งนี้
วันนี้จบไปเท่านี้ก่อน บรรยากาศภาพรวมนะคะเดี๋ยวไว้เจอคราวหน้าจะมาอัปเดตต่ออีกทีสวัสดีครับ